เดี๋ยวเราจะไปตำกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่น้ำปลาก่อนนะครับผม ใส่น้ำปลาช้อน กุ้งนี้ผมแช่น้ำเกลือไว้นะครับผม แช่น้ำเกลือไว้นะครับ นี่ครับผม เราจะไม่ตำนะเราจะคนๆนะครับขาวนะครับผม ช้อนหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตามด้วยหอยดองนะครับผม หอยดอง นี่นะครับผมหอย ครกมันเล็กเกินไปนะครับผม ได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟใส่ถ้วยทานกันเลยครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะครับผม ตำซั่วใส่กุ้งใส่ไข่ข้าวนะครับผมแซ่บๆเดี๋ยวเราไปทานกันเลยครับ นี่ครับผมใส่แล้วคนๆนะผมคนให้เข้ากันนะ เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะครับผมรสชาติอร่อยไหมนะครับผม รสชาตินี่จัดจ้านครับผม เค็งนะครับผม แล้วตามด้วยกุ้งสดนะครับผมกุ้งสด ใส่กุ้งสดนะครับผม หมดเลยนะครับผม ใส่หมดเลยนะครับผม ขาวนะครับผม ช้อนหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตามด้วยหอยดองนะครับผม หอยดอง นี่นะครับผมหอย ตามด้วยชูรสนะครับผม ใส่หลายแซ่บหลายแซ่บนะครับผม ตำซั่วใส่กุ้งใส่ไข่ข้าวนะครับผมแซ่บๆเดี๋ยวเราไปทานกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาใส่ไข่กันเลยนะครับ ใส่ไข่ จะเป็นไข่ลูกนะครับผมนี่ ไข่ข้าวนะครับผม มะนาวนะครับผมใส่น้ำตาล ใส่ครับผมใส่มะนาวลงไปนะครับผม ใส่ลงไปเลย ลอง ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องหอยดองเลือกพี่น้อง เราใส่เครื่องเสร็จ ตามด้วยชูรสนะครับผม ใส่หลายแซ่บหลายใส่ ตามด้วยชูรสนะครับผม ใส่หลายแซ่บหลายใส่ ปาดพี่น้อง เป็นตะแซ่บครับพี่น้อง นะครับผม ครกมันเล็กเกินไปนะครับผม ได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาใส่ไข่กันเลยนะครับ ใส่ไข่ จะเป็นไข่ลูกนะครับผมนี่ ไข่ข้าวนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะมะขาวนะครับผม ช้อนหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตามด้วยหอยดองนะครับผม หอยดอง นี่นะครับผม นี่ครับผมใส่แล้วคนๆนะผมคนให้เข้ากันนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะนิดนะผมขนมจีน ใส่ไปเลยครับผม ใส่หลายแซ่บหลายเลยพี่น้องนะครับ ใส่หมดเลยครับ กุ้งนี่ผมแช่น้ำเกลือไว้นะครับผม แช่น้ำเกลือไว้นะครับ นี่ครับผม เราจะไม่ตำนะเราจะคนๆนะขาวนะครับผม ช้อนหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตามด้วยหอยดองนะครับผม หอยดอง นี่นะครับผมหอยดอง ตามด้วยชูรสนะครับผม ใส่หลายแซ่บหลายใส่ขาวนะครับผม ช้อนหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตามด้วยหอยดองนะครับผม หอยดอง นี่นะครับผมหอยดอง เข่งหนึ่งนะครับผม แล้วตามด้วยกุ้งสดนะครับผมกุ้งสด ใส่กุ้งสดนะครับผม กินนะครับผมขนมจีน ใส่ไปเลยครับผม ใส่หลายแซ่บหลายเลยพี่น้องนะครับ ใส่หมดเลยครับ นี่ครับผมใส่แล้วคนๆนะผมคนให้เข้ากันนะ ใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้องมาครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เรา เข่งหนึ่งนะครับผม แล้วตามด้วยกุ้งสดนะครับผมกุ้งสด ใส่กุ้งสดนะครับผม เราใส่เครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ ขนมจีน เดี๋ยวเรามาใส่ไข่กันเลยนะครับ ใส่ไข่ จะเป็นไข่ลูกนะครับผมนี่ ไข่ข้าวนะครับผม ครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้มะนาวนะครับผมใส่น้ำตาล ใส่ครับผมใส่มะนาวลงไปนะครับผม ใส่ลงไปเลย นี่ครับผมใส่แล้วคนๆนะผมคนให้เข้ากันนะ เราจะมาตำซั่วใส่กุ้งนะครับผม แล้วก็ใส่ไข่ข้าวนะครับผมไข่ลูก ใส่ขนมจีนนะครับผมนี่ ตามนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตำกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่น้ำปลาก่อนนะครับผม ใส่น้ำปลาช้อนเราจะมาตำซั่วใส่กุ้งนะครับผม แล้วก็ใส่ไข่ข้าวนะครับผมไข่ลูก ใส่ขนมจีนนะครับผมนี่ ตามนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟใส่ถ้วยทานกันเลยครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้วตามด้วยน้ำปลาร้านะครับผม น้ำปลาร้าของเราเนี่ยนี่ ใส่หลายๆเสียบหลายครับพี่น้อง ตามด้วยน้ำตาลใส่ เดี๋ยวเรามาใส่ไข่กันเลยนะครับ ไข่ จะเป็นไข่ลูกนะครับผมนี่ ไข่ข้าวนะครับผม หมดเลยนะครับผม ใส่หมดเลยนะครับผม นี่ครับผมใส่แล้วคนๆนะผมคนให้เข้ากันนะ เดี๋ยวเรามาใส่ไข่กันเลยนะครับ ไข่ จะเป็นไข่ลูกนะครับผมนี่ ไข่ข้าวนะครับผม เดี๋ยวชิมรสชาติกันนะครับผมรสชาติอร่อยไหมนะครับผม รสชาตินี่จัดจ้านครับผม เราจะมาตำซั่วใส่กุ้งนะครับผม แล้วก็ใส่ไข่ข้าวนะครับผมไข่ลูก ใส่ขนมจีนนะครับผมนี่ ตามนี้นะครับผมแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาโขลกให้เครื่องเข้ากันนะ เค็งนะครับผม แล้วตามด้วยกุ้งสดนะครับผมกุ้งสด ใส่กุ้งสดนะครับผม แล้วนะครับผม ตำซั่วใส่กุ้งใส่ไข่ข้าวนะครับผมแซ่บๆเดี๋ยวเราไปทานกันเลยครับมะนาวนะครับผมใส่น้ำตาล ใส่ครับผมใส่มะนาวลงไปนะครับผม ใส่ลงไปเลย กินนะผมขนมจีน ใส่ไปเลยครับผม ใส่หลายแซ่บหลายเลยพี่น้องนะครับ ใส่หมดเลยครับ กุ้งนี่ผมแช่น้ำเกลือไว้นะครับผม แช่น้ำเกลือไว้นะครับ นี่ครับผม เราจะไม่ตำนะ เราจะคนๆนะครับ ขาวนะครับผม ช้อนหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตามด้วยหอยดองนะครับผม หอยดอง นี่นะครับผม หอยดอง เราจะ ครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรานะผม ขนมจีน ใส่ไปเลยครับผม ใส่หลายแซ่บหลายเลยพี่น้องนะครับ ใส่หมดเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปตำกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่น้ำปลาก่อนนะครับผม ใส่น้ำปลาช้อนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปตำกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่น้ำปลาก่อนนะครับผม